สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเก๋ หรือว่าคุณครูตรีชฎาด้วงดำนะคะ วันนี้คุณครูเก๋มี หนังสือชุดกิจกรรม บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กมาให้เด็กๆทำกันนะคะ เด็กๆเตรียมหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ อ่าต่อไปเด็กๆเปิดไปในหน้าที่ห้าเลยค่ะ หน้าที่ห้านะคะ จะมีเลขห้าอยู่ด้านล่างนะคะ เลขห้าอาราบิกอยู่ด้านล่างนะคะ อ่าเมื่อเด็กเจอแล้ว อ่าเด็กฟัง คำสั่งจากคุณครูเก๋ก่อนนะคะ เขาบอกว่าบ้านมีลักษณะอย่างไร อ่าอีกครั้งนะคะ บ้านมีลักษณะอย่างไร คำสั่งหน้านี้เขาบอกว่าให้เด็กๆตัดภาพบ้านจากหนังสือพิมพ์หรือนิตยสาร และวาดภาพระบายสีตกแต่งให้สวยงามค่ะ เดี๋ยวคุณครูเก๋ทวนคำสั่งอีกครั้งนะคะ ให้นักเรียนตัดภาพบ้านจากหนังสือพิมพ์หรือนิตยสาร และวาดภาพระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ อ่าก่อนอื่นเด็กๆต้องหาภาพ บ้านจากหนังสือพิมพ์หรือนิตยสารมาก่อนนะคะ เมื่อเด็กๆได้ภาพบ้านแล้ว เด็กๆตัด ให้คุณพ่อคุณแม่ ช่วยตัดให้นะคะ อ่าตัดรูปบ้านออกมา แล้วก็เอากาวติดกับรูปบ้านแล้วมาแปะใน ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เมื่อเด็กๆติดแล้วให้เด็กตกแต่ง วาดภาพตกแต่งให้สวยงามค่ะ เมื่อเด็กๆวาดแล้วก็ให้เด็กระบายสีภาพด้วยนะคะ ค่ะ หน้าที่ห้า ก็มีแค่นี้นะคะที่เด็กจะต้องทำ และอีกหน้าหนึ่ง เปิดไปหน้าที่หกนะคะ วันนี้คุณครูเก๋มาให้สองหน้าเลยนะคะ หน้าที่หกอยู่ตรงอยู่ด้านล่างอีกนะคะ อ่าเลขหกนะคะเลขหกอาราบิก อ่าเรามาดูคำสั่งกันอีกค่ะ เขาบอกว่าอ่าดูตัวสีฟ้าก่อนเขาบอกว่าบ้านมีส่วนประกอบอะไรบ้างอีกครั้งนะคะบ้านมีส่วนประกอบอะไรบ้างคำสั่งเขาบอกว่าลากเส้นโยงภาพส่วนประกอบของบ้านไปหาภาพบ้านให้สัมพันธ์กัน อีกครั้งนะคะ ลากเส้นโยงภาพส่วนประกอบของบ้านไปหาภาพบ้านให้สัมพันธ์กันค่ะ อ่ะก่อนอื่นเด็กๆดูภาพบ้านที่อยู่ตรงกลางนี้ก่อนนะคะเด็กๆเห็นไหมคะ อ่าให้เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าภาพบ้านหลังนี้ค่ะมีส่วนประกอบอะไรบ้าง อ่า เมื่อเด็กๆได้ดูแล้วสังเกตแล้วให้เด็กมาชี้อ่าเอานิ้วชี้เลยที่ภาพ เสาธงค่ะ อ่าเมื่อเด็กเห็นภาพเสาธงแล้วเด็กๆดูสิคะว่าบ้าน เสาธงเสาธงเนี่ยเป็นส่วนประกอบของบ้านไหมคะ อ่าถ้าเด็กๆคิดว่าใช่ให้เด็กโยงแต่ว่าถ้าเด็กคิดว่าไม่ใช่ ก็ไม่ต้องโยงนะคะ อ่าต่อไป ภาพที่สอง คืออะไรคะ อ่าค่ะก็คือสัญญาสัญญาณไฟจราจรนะคะ อ่า เด็กๆดูสิคะว่าบ้านต้องต้องมีส่วนประกอบของสัญญาณไฟจราจรไหมคะ อ่าใช่ค่ะที่บ้านน่ะไม่ต้องใช้ไฟจราจรเป็นส่วนประกอบของบ้านนะคะเราก็ไม่ต้องโยงนะคะ ต่อไป ภาพต่อไปเด็กๆรู้จักไหมคะ อ่าใช่ค่ะนี่เขาเรียกว่าหลังคาบ้าน หลังคาบ้านเป็นส่วนประกอบของบ้านไหมคะ ใช่แล้วค่ะหลังคาบ้านต้องเป็นส่วนประกอบของบ้านเมื่อเด็กเจอส่วนประกอบของบ้านแล้วให้เด็กโยงเลยค่ะ อ่าโยงไปหาหลังคาบ้านเลยค่ะ สองภาพนี้ต้องโยงไหมคะ อ่าไม่ต้องโยงนะคะเพราะว่าสองภาพนี้เสาธงกับสัญญาณไฟจราจรไม่ได้เป็นส่วนประกอบของบ้านนะคะ ต่อไป ถัดมา รางรถไฟ รางรถไฟเป็นส่วนประกอบของบ้านไหมคะ อ่าไม่ใช่นะคะรางรถไฟไม่ใช่ส่วนประกอบของบ้านเราต้องโยงไหมคะ อ่าเราไม่ต้องโยงนะคะต่อไป อ่าหน้าต่างหน้าต่างเป็นส่วนประกอบของบ้านไหมคะอ่าเด็กสังเกตซิว่าหน้าต่างเป็นส่วนประกอบของบ้านไหม อ่าถ้าคิดว่าใช่ ก็โยงถ้าคิดว่าไม่ใช่ก็ไม่ต้องโยงนะคะ อ่า ใช่ใช่ไหมคะอ่า ต่อไป ประตูประตูเป็นส่วนประกอบของบ้านไหมคะเด็กๆสังเกตดูสิคะ อ่าใช่แล้วค่ะประตูเป็นส่วนประกอบของบ้านเราก็โยงไปหาประตูเลยค่ะ อ่าโยงไปหาประตูเลย ต่อไปเสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้าเป็นส่วนประกอบของบ้านไหมคะ อ่าใช่แล้วค่ะ ประตูไม่เออเออเสาไฟฟ้าไม่ใช่ส่วนประกอบของบ้านนะคะ เราไม่ต้องโยงไปนะคะ สุดท้ายก็คือ บันได บันไดเป็นส่วนประกอบของบ้านไหมคะ อ่าใช่แล้วค่ะ บันไดเป็นส่วนประกอบของบ้านด้วยค่ะ ให้เด็กโยงไปเลย โยงลากโยงไปหาบันไดเลยค่ะ อ่า เรามาทบทวนกันนะคะ ส่วนประกอบของบ้านมีอะไรบ้างเอ่ยหนึ่ง หลังคาค่ะ สองหน้าต่าง สามประตู สี่บันไดนะคะ อ่าวันนี้กิจกรรมในหนังสือ ชุดบุคคลและสถานที่แวดล้อมของเด็ก คุณครูเก๋ก็ฝากให้เด็กทำเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ